อ่าครับผมสวัสดีครับทุกๆท่าน ก็วันนี้ก็ตามในซอไปเช่นเคยนะฮะแต่วันนี้ก็เหมือนเดิมนะไม่ได้มารีวิวบีบีกันหรือปืนให้ดูนะ <laughs> วันนี้มารีวิวโมเดลอีกแล้วแต่เป็นโมเดลหายากนะรอบนี้ ก็ถ้าเคยดูช่อง hagate จะเคยเห็นคลิปที่ว่าเอาโฆษณามาพากย์นะของกาแฟยี่ห้อหนึ่งก็คือ Boss Coffee นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างโฆษณาได้เข้ามาพากย์ให้ดูนะ
ตัวเชี่ยอะไรมาส่งพิซซ่าวะน่ะเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยเฮ้ยเอาลงเฟซดีกว่า
คนบนดาวดวงนี้พอเห็นมนุษย์ต่างดาวก็จะตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ ตกใจยิ่งกว่านายกตู่ได้เป็นนายกสองรอบติดอีก
เฮ้ยบินได้ด้วยโอ้ยของจริงแล้ววะเนี่ยตัดต่อแน่ๆเลย
พูดไปพวกเองก็ไม่เชื่อหรอกนะ
งั้นก็จะมาผ่าเลยสิ
ใช่แล้วผ่ามันเลย
ชำแหละข้างในดู
เอออืมโอ้โหย
ได้ตัวแล้ว เอ็ม ไอ บี เอ้ยไม่ใช่ คุณโจร
เพื่อ
เพื่อความก้าวหน้าของมนุษย์เราจะต้องผ่าชำแหละคุณ
ไม่มีทาง
พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ยอมเองอะ
ฮะยอมก็เหียแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วจำบึดจำบึด
มันปั่นจักรยานเป็นด้วยครับโอ้ยนึกว่าบินได้อย่างเดียว
เฮ้ย
ตายไหมน่ะโอ้โห
การจะอยู่รอดบนดาวดวงนี้น่ะนะ
ความก้าวหน้าหลุดไปแล้ว
ก็อย่าเสือกเหาะไปส่งพิซซ่าให้ใครอีกกาแฟบอสหนึ่งในใจคุณเลนโบว์
อ่า อ่านะประมาณนั้นแหละฮะ ก็ ผมก็ไปหามานะจากร้านมือสองนะฮะพวกร้าน hobby ต่างๆนะ ก็เลยได้ไอ้สองคันนี้มานะฮะก็คือ อ่ะปึ๊บเป็นงานฝากาแฟของ Boss Coffee นะฮะ เอารถเทิร์นแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้นะฮะ จะเป็น อ่ะจะเป็นเนี่ยฮะเป็นตัวรถดับเพลิงนะหนึ่งคันแล้วก็รถตรวจการญี่ปุ่นหนึ่งคันนะฮะก็ในกล่องเป็นในในกล่องไม่ใช่ในแพ็คเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนะ การแกะมันจะดูพิลึกนิดนึงนะฮะก็คือเนี่ยกดหน้ารถนะฮะ <laughs> แล้วก็ดึงขึ้นมานะนี่ปุ๊บอ่านี่รถคันแค่นี้เองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวปิดก่อนนี่อีกคันหนึ่งเปิดยากดึงขึ้นมาเลยก็ได้เนี่ยเออวางก่อนอ่านี่ใบโบชัวนะฮะใบรับประกันเนี่ยฮะมันเก็บคือของ Boss Coffee หรือเปล่าจำไม่ได้หรือรูทวะน่าจะรูทอ่ะนี่ฮะแบบของรถเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกแบบนะฮะผมเห็นไหมเนี่ยนี่หกแบบเลยนะจะมีเป็นรถกระเช้านะรถดับเพลิงคันนี้นี่มีเป็นรถกู้ภัยนะฮะรถตรวจการรถจี๊ปอะไรรถศูนย์บัญชาการและรถพยาบาลนะฮะก็นะฮะก็จะเป็นใบแนะนำแล้วก็บอกสเกลด้วยนะนี่สเกลคันนี้นะฮะจะเป็นหนึ่งต่อร้อยสิบเอ็ดนะฮะส่วนคันนี้จะเป็นหนึ่งต่อร้อยเจ็ดนะฮะ ก็สำหรับรายละเอียดเนี่ย อุ้ยล้อหลุด ขอโทษถ้าเป็นงานเก่าเขาล้อมันเลยหลุด เอาล้อหายไปเลย ล้ออะไรนะไม่ใช่ล้อตัวรถนะฮะช่างมันเถอะ เอาว่าพอพอได้อยู่ ตกใจหมด เนี่ยฮะสำหรับรายละเอียดเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะเอาว่ายางอะไรเนี่ยถอดได้ด้วยนะ ถอดได้นะฮะนี่ อันแค่เนี้ย เดี๋ยวผมจะลองเอา จี ที อาร์ อาร์ สามห้า เดี๋ยวผมเคยรีวิวไปคลิปแรกให้ดูเลย นี่นะฮะ นี่รถ จี ที อาร์ นะฮะ เนี่ยวางทับได้วางพอใหญ่เบ้อเร่อเลยรถ จี ที อาร์ ฮะ นี่สเกลเล็กมากนะฮะเพราะนั้นหนึ่งต่อหกสิบสี่นี่หนึ่งต่อร้อยอ่ะเอาล้ออะไรวางไว้บนกล่องก่อนนะ ล้ออะไรมันหลุดแล้ว เนี่ยฮะรายละเอียดคร่าวๆของรถเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหเล็กมาก นี่ <laughs> ล้ออะไรหลุดเดี๋ยวให้เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะฮะ ข้างล่างรถเขาไม่ได้เขียนเลยเลยฮะแต่น็อตดูดิฮะ ตัวนิดเดียวนะฮะนี่ บนหลังคานะ ไอ้ร้านเขาบอกว่าเป็นร้านเป็นรถเหล็กนะผมลองขูดแล้วก็ยังไม่เห็นสีมันถลอกสักที เดี๋ยวรถตรวจการเอาไว้นี่ก่อนนะฮะอ่ะให้ดูรถดับเพลิงนะนี่ ไปจีทีเอาก่อนนี่ จับถนัดไหมเนี่ยไม่ถนัดเลยนี่ นี่นะฮะนี่ นี่นะฮะนี่ นี่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะฮะแต่คันนี้ถึงจะเป็นคันเล็กนะฮะรายละเอียดถือว่าดีมากๆนะฮะ อันนี้ผมได้จากร้านมือสองมาตกคันละประมาณเจ็ดสิบบาทนะฮะไม่ใช่ประมาณอ่ะก็เจ็ดสิบบาทจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมประกอบล้ออะไรกันตัวกลางก่อน น่าจะอยู่ อ่าอยู่ อ่าให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ เนี่ยนี่อ่ะเวลาใส่ยางอะไรก็ประมาณนี้นะเออเดี๋ยววางก่อน คันละเจ็ดสิบบาทนะฮะแต่คันนี้มีความพิเศษนะฮะถึงจะคันเล็กนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นตัวรถเนี่ยมันรถดับเพลิงเนี่ย จะเป็นล้อแบบ แกนแบบตัวล้อแบบบุ๋มแล้วก็แบบนูนขึ้นมานะผมเรียกนี่แหละ ก็ล้อสิบล้อทั่วไปอ่ะ จะเป็นแบบน็อตหกรูนะฮะเป็นรถรุ่นเก่า แต่คันนี้ความพิเศษก็คือเป็นล้อยางนะฮะเป็นตัวยางนะฮะที่ตรงเป็นล้อดำเนี่ย อ่าทั้งสองแบบนะฮะที่จริงทุกแบบนะฮะแต่รถที่ผมรีวิวไปก่อนอย่าง อาร์ สามสิบห้า นะฮะกับรถแน่ ฐานบัญชาการคันนี้นะฮะ โอ้ยกล่องร่วง กล่องร่วงก่อน อ่ะเนี่ยฮะเป็นล้อพลาสติกทั้งนั้นเลยนะฮะไม่มีคันไหนที่เป็นล้อยางเลยนะฮะ แต่สองคันนี้เล็กกว่าทะลึ่งเป็นล้อยางมา ก็ สำหรับการวิ่งนะฮะ อันนี้ถือว่าวิ่งดีนะฮะ ถ้าไม่ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ขนาดเนี้ยวิ่งดีนะฮะ ไม่มีฐานแลบแถวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวยืมกล่องลูกโม่เก่าให้ดูก่อนแล้วกันนะน่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะฮะอ่ะ นี่ เห็นไหมเนี่ย ถือว่าวิ่งดีนะวิ่งฉิวเลย รถตรวจการแฟบดีถือว่าวิ่งดีนะอ่ะ เดี๋ยว อาร์ สามห้า มาลองวิ่งเทียบไปดูนะอันนี้ก็จะวิ่งดีหน่อยเพราะเป็นล้อพลาสติกนะฮะ นี่ถือว่าดีนะอันนี้ผมปล่อยเบาก็เลยเบา เอาลง อ่านี่ ไอ้รถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นของจริงป่านนี้ก็น่าจะปลดประจำการไปเกือบครึ่งแล้วนะ <laughs> เพราะมันเก่ามากแล้วอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีอ่ะ รถพวกนั้นอ่ะ ก็ถ้าเป็น ไอ้โมเดลสเกลพวกเนี้ยถือว่าหายากนะไอ้สเกลขนาดหนึ่งต่อร้อยเนี่ย มันจะมีงานอยู่ยี่ห้อนึงก็คือของโทมิก้านะ มันจะเป็นรถกระเช้าใหญ่ไอ้รถกระเช้าอย่างเงี้ยเนี่ยรถกระเช้าอย่างที่รูปเนี่ยไอ้ตรงคันกลางอ่ะเออ มันจะมีอยู่แต่เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยสามแปดหรือร้อยหรือร้อยแปดไม่รู้นะผมจำไม่ได้ ผมก็มีอันนั้นเดี๋ยวให้เดี๋ยวรีวิวให้ดูทีหลังได้แต่กล่องมันเยินมาก ผมซื้อมาสองปีแล้วกันนั่นนะ ก็ สำหรับคนที่อยากได้งานนี้มาครอบครองนะฮะ เอ่อคงยากนะฮะไปดูตามร้านญี่ปุ่นมือสองฮะอาจจะเจอแต่จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้ ของผมไปได้จาก Shopee ฮะเนี่ยไอ้ที่เป็นกล่องไง Shopee <laughs> ตอนนี้ของก็หมดไปแล้วเพราะมีอยู่แค่คันเดียว <laughs> อย่างละคัน ก็ เนี่ยสำหรับคันนี้ไม่มีโช้คหรอฮะมันจะไม่มีได้ไงฮะมันเป็นแกนยึดอย่างนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็ ภาษาญี่ปุ่นนั่นเลยผมไม่รู้ของเมืองอะไรนะ แต่เอาว่าช่างมันเถอะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไปแล้วจริงๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยยิ่งดีนะฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ